วันหยุดยาวแบบนี้หลายๆคนก็ไปเที่ยวกัน แต่สิ่งที่น้องๆบอกว่าพาหนูไปเที่ยวหน่อยนะคะ ก็คือที่สวนสัตว์นั่นเองค่ะ ในช่วงวันหยุดยาวบรรยากาศที่สวนสัตว์เชียงใหม่ถือว่าคึกคักมากนะคะ มีการจัดกิจกรรมหลากหลาย พร้อมเปิดให้เด็กเล่นสวนน้ำได้ฟรีค่ะ ทางด้านของท่านผู้อำนวยการสวนสัตว์เชียงใหม่นายวุฒิชัยม่วงมันค่ะ ได้นำคณะผู้บริหารพนักงานและก็ลูกจ้างสวนสัตว์เชียงใหม่ ร่วมเปิดตัวสัตว์มาใหม่จากสวนสัตว์เปิดเขาเขียวค่ะ ก็คือเป็นช้างเอเชียแม่ลูกสองเชือกนะคะ ได้แก่พังแสนดาวอายุ สิบห้า ปี ตัวเมีย เป็นแม่ของพังแสนสวยอายุ สอง ปีกว่าๆค่ะ ก็ชอบเล่นซุกซนตลอดเวลานะคะ แล้วก็มีรีเมอร์หางแหวนแสนน่ารักจำนวน ห้า ตัวค่ะ ตัวผู้ หนึ่ง ตัวแล้วก็ตัวเมีย สี่ ตัวนะคะ จากมินิซูของสวนสัตว์ธัญบุรี ที่นำมายังส่วนจัดแสดงภายในสวนสัตว์เชียงใหม่ และอีกหนึ่งกิจกรรมที่พลาดไม่ได้คือเปิดให้ชมการให้อาหารของฝูงนกกระเรียนจำนวน แปด ตัวนะคะ ที่สวนสัตว์สามารถเพาะขยายพันธุ์ได้เอง โดยทั้ง สาม กิจกรรมสวนสัตว์เชียงใหม่พร้อมเปิดให้นักท่องเที่ยวได้ชมความน่ารักตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปค่ะ
และในช่วงที่เป็นวันหยุดยาวจนถึงวันที่ สอง สิงหาคมนี้นะครับสวนสัตว์เชียงใหม่เปิดสวนน้ำให้เด็กเข้าเล่นฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายครับเพิ่มความสุขสนุกไปกับกิจกรรมต่างๆมากมายเพลิดเพลินกับเหล่าบรรดาสัตว์ขนาดเล็กสวนสัตว์สัมผัสได้ที่มินิซูนะครับชิมอาหารบนรถฟู้ดทรัคนะครับให้เด็กๆสนุกสนานกับกิจกรรมปาเป้ารับของรางวัลแล้วก็สัมผัสกับอุณหภูมิติดลบ สิบ องศาที่ Snow Buddy Winterland มีการนั่งรถบริการหรือว่ารถกอล์ฟสวนสัตว์รอบสวนสัตว์นะฮะเพื่อชื่นชมบรรยากาศที่มีความสวยงามแล้วก็สนุกสนานไปพร้อมๆกันด้วยครับ